เราจะต้องมาวิพากษ์วิจารณ์ ชาวผลิตปุ๋ยทั้งหลาย
ใช่ครับวันนี้ผมได้แรงบันดาลใจ
เนื่องจาก พอมองเห็นแล้วรู้สึกว่าไม่มีความ บริสุทธิ์เที่ยงธรรม
ใช่
ใช่ไหม
คือลุมด้วยพอเขาลุมใช่ไหม
เออ ผลิตปุ๋ยหน่อย
อืม ก็พี่มองอยู่ไหนวะ มุมมอง
ว่า ชาวปุ๋ยนี่มีข้อเสียยังไงข้อดียังไง มาวิพากษ์วิจารณ์กันสิ
เออ
เพราะปกติแล้วเนี่ยเขาก็ด่าเราท่าเดียวหาว่าพวกเรานี่
พูดเรื่อง เช่นเขายกเรื่องทำแท้งมาเนาะ
อ่า
และเขาพยายามจะมองเลนของพุทธว่าห้ามเขาบอกว่าพุทธอะห้าม
อืม
คือเวลาพวกเนี้ยมันมองศาสนาที่มันเหมือนพวก ล้าหลังโบราณอย่างเงี้ยมันวิจารณ์